วันนี้ค่ะครูจะสอนในเรื่องของการวิธี Hack ความสำเร็จนะคะของคนดังระดับโลกค่ะนะคะ วันนี้ครูจะพาคุณเจาะลึกค่ะ วิธีการ Hack ระบบจักรวาลนะคะ ให้ความสำเร็จวิ่งเข้าหาคุณ แล้วก็ความสำเร็จของคนดังระดับโลกนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Beyoncé นะคะ อีลอน มัสก์ค่ะ โอปราห์ วินฟรีนะคะ หรือแม้แต่ลิซ่า แบล็คพิงค์นะคะ ทุกคนมีสิ่งหนึ่งที่เหมือนกันนะคะ และครูอยากจะบอกว่าทุกๆคนก็มีเช่นเดียวกันนะคะ ครูยกตัวอย่างละกันนะคะ อย่างโอปราห์ วินฟรีเองอะค่ะ ใครๆก็รู้จักเธอนะคะ ในวัยเด็กอะค่ะ ชีวิตเธอลำบากมากๆนะคะ แต่เชื่อไหมคะว่าเธอไม่เคยเอา story เก่าๆของเธออะค่ะ มาตัดสินอนาคตของเธอเลยค่ะนะคะ เธอเปลี่ยนตัวเองค่ะ ด้วยการสร้างความเชื่อมั่นใหม่นะคะ การเห็นคุณค่าในตัวเองค่ะ แล้วก็วันนี้เธอกลายเป็นผู้หญิงที่ร่ำรวยและก็ทรงอิทธิพลที่สุดในโลกนะคะ หรือแม้แต่ตัวอีลอน มัสก์เองอะค่ะ ทุกครั้งที่ใครบอกเขาว่าเขาทำไม่ได้หรอก มันเป็นไปไม่ได้หรอก แต่ในจินตนาการของเขานั้นเขาได้คิดไปแล้วค่ะว่าสิ่งเหล่านั้นที่เขาคิดไว้อะค่ะ มันเกิดขึ้นจริงแล้วนะคะ แล้วก็ไม่ว่าจะเป็น Tesla เอง SpaceX นะคะ ไม่ได้เกิดจากไอเดียของเขาเพียงอย่างเดียวนะคะ แต่เกิดจากการที่เขานั้น align การจินตนาการให้เกิดสิ่งนั้นขึ้นมาจริงๆนะคะ หรือว่าตัว Lisa Blackpink เองค่ะ เธอจากเป็นแค่เด็กผู้หญิงคนหนึ่งนะคะ แต่ตอนนี้เธอสู่ global superstar นะคะ เอ่อ secret hack ของเธอค่ะ ไม่ใช่แค่การ เอ่อ มีความฝันเพียงอย่างเดียวเท่านั้นนะคะ แต่เธอสร้างความฝันของเธออะค่ะ จากความเชื่อที่เธอเชื่อว่าเธอนั้นสามารถทำอะไรก็ได้ในโลกใบนี้นะคะ ถ้าเธอมีความตั้งใจและก็ความเชื่อมั่น โอเค และทุกคนเหล่านี้ค่ะ ครูจะบอกว่าไม่ใช่แค่เขา action อย่างเดียวนะ แต่ว่าเขามี energy hack ค่ะนะคะ ที่จะทำให้พวกเธอนั้นสามารถที่จะดึงดูดความสำเร็จนะคะ เงินและโอกาสเข้ามาในชีวิตค่ะ วันนี้ค่ะ ครูจะมีเคล็ดลับตัวนี้มาบอกให้ทุกคนนะคะ อันนี้เป็นรหัสลับนะคะ ของคนดังที่เขาไม่ได้มาบอกกัน แต่วันนี้ครูจะเอามาสอนให้กับทุกๆคนนะคะ สิ่งแรกก็คือการ เอ่อ clarity ค่ะ ก็คือความชัดเจนนะคะ ความชัดเจน คนดังทุกคนค่ะ เขาจะชัดเจนมากๆว่าเขาต้องการอะไรในชีวิตนะคะ เขาอยากจะเป็นใคร เขาอยากจะมีความสำเร็จแบบไหนนะคะ แล้วเขาก็มองภาพความสำเร็จนั้นอย่างชัดเจนค่ะนะคะ เอ่อ สำหรับคุณแล้วอะค่ะ ในแต่ละวันนะคะ ที่คุณ เอ่อ มีชีวิตอยู่ในทุกวันนี้ค่ะครูอยากจะบอกว่าให้คุณชัดเจนกับเป้าหมายในชีวิตของคุณนะคะ ว่าคุณอยากจะเป็นอะไรนะคะ แล้วก็เลือกเป้าหมายนั้นมาสักหนึ่งอย่างนะคะ แล้วก็โฟกัสกับสิ่งนั้นค่ะนะคะ คุณจะได้ พลังที่อยากจะเดินต่อไปนะคะ โฟกัสสักสิ่งอย่าง แล้วก็มองตัวเองให้ชัดเจนนะคะว่าคุณอยากจะทำอะไรนะคะ โอเค ข้อสองก็คือ embody energy นะคะ ก็คือใช้ชีวิตราวกับว่าคุณมีสิ่งนั้นแล้วเรียบร้อยค่ะนะคะ Beyoncé เองเธอบอกว่าเธอสร้าง alter ego Sasha Fierce นะคะ บนเวทีค่ะคำว่า alter ego นั่นก็คือตัวตนอีกด้านหนึ่งของเรานะคะ อีกเวอร์ชั่นหนึ่งของเราค่ะ ซึ่งหมายถึงเวลาที่เธออยู่บนเวทีอะค่ะ เธอจะสร้างบุคลิกใหม่ที่ทรงพลังและก็มั่นใจค่ะนะคะ เพื่อที่จะบิ้วตัวเองเวลาแสดงบนเวทีนะคะ เพราะฉะนั้นเวลาที่เธอบอกว่าเธอคือ Sasha Fierce ก็คือเธอกำลังสวมบทบาทเป็นผู้หญิงที่ไม่กลัวใครและก็กล้าเปล่งประกายนะคะ แล้วครูก็จะบอกว่าทุกคนสามารถสร้าง alter ego นี้ได้นะคะ เช่นเวอร์ชั่นที่รวยแล้วนะคะ เวอร์ชั่นที่เป็นคนที่มั่งคั่งแล้วสำเร็จแล้วอย่างนี้นะคะ หรือเวอร์ชั่นที่เป็นผู้นำแล้ว ทุกคนก็สามารถทำได้นะคะ หรือลิซ่าเองอะค่ะ เธอ embody energy ด้วยการที่เธอซ้อมเต้นร้องนะคะ เหมือนกับเธอนั้นคือศิลปินแล้วจริงๆ โดยที่เธอยังไม่ได้เดบิวต์เลยนะคะ และลิซ่าเองก็ไม่หยุดที่จะเชื่อค่ะ ว่าเธอนั้นจะได้เดบิวต์นะคะ และฉันก็เป็นศิลปินระดับโลกนะคะ เธอต้องมั่นใจแบบนี้นะคะ โอเค ข้อสามก็คือ Quantum Alignment นะคะ ก็คือสนามพลังงานของคุณค่ะ จะต้องตรงกับความฝันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการคิดนะคะ ความรู้สึกของเรา การกระทำของเราค่ะ ต้องสอดคล้องกันหมดเลยนะคะ ไม่ใช่ว่าอยากจะรวยนะคะ แต่ว่าพลังยังเต็มไปด้วยความกลัว ความรู้สึกไม่พอ หรือความรู้สึกว่าตัวเองนั้นไม่คู่ควรกับสิ่งเหล่านั้นนะคะ คุณต้องเปลี่ยนความเชื่อของคุณค่ะ ว่าคุณนั้นเป็นคนที่มั่นใจในตัวเอง มั่นใจในคุณค่าของตัวเองค่ะนะคะ แล้วก็ สี่ ก็คือ magnetic well ค่ะนะคะ ก็คือเป็นแม่เหล็กดึงดูดความสำเร็จ อืม นะคะ อย่างอีลอน มัสก์เองอะค่ะ เอ่อ เขาไม่ได้ไล่ไล่ล่านักลงทุนนะคะ แต่นักลงทุนวิ่งเข้าหาเขาค่ะ เพราะว่าเขามีพลัง magnetic well นี่แหละนะคะ ก็คือการเห็นคุณค่าในตัวเองค่ะ และการอยู่ในคลื่นพลังงานที่สูง วิธีการ Hack ความสำเร็จนะคะ มีอยู่ สี่ step ด้วยกันนะคะ step แรกก็คือ write it down ค่ะ ก็คือเขียนนะคะ เป้าหมายแบบคนดังค่ะนะคะ ให้คุณเขียนว่าฉันคือใครในเวอร์ชั่นที่สำเร็จแล้วนะคะ คุณเขียนรายละเอียดไปได้เลยค่ะว่าคุณอยากจะเป็นใครนะคะ คุณอยู่ในสถานการณ์ไหนนะคะ คุณกำลังแต่งตัวแบบไหน คุณมีอารมณ์แบบไหนยังไงบ้างนะคะ เขียนรายละเอียดให้ชัดเจนเลยค่ะนะคะ แล้วก็สองก็คือ embody the role นะคะ คือสวมบทบาทนั้นๆค่ะ ถามตัวเองทุกเช้าค่ะว่าถ้าฉันสำ- สำเร็จแล้ว ฉันจะเดิน ฉันจะพูด ฉันจะคิด หรือฉันจะรู้สึกยังไงบ้างนะคะ ให้ถามตัวเองนี้ทุกวันนะคะ แล้วก็สวมบทบาทเป็นคนคนนั้นเลยค่ะนะคะ ไม่ต้องรอนะคะว่าฉันจะต้องสำเร็จแล้ว ฉันถึงจะสวมบทบาทเป็นคนคนนั้นได้นะคะ ให้สวมบทบาทเป็นคนแบบนั้นได้เลยนะคะ เล่นกับตัวเองหน้ากระจกก็ได้นะคะ เช่น คุณอาจจะลองจินตนาการดูว่ามีคนโทรศัพท์เข้ามาหาคุณเพื่อจะปิดดีลร้อยล้านค่ะ คุณจะรับโทรศัพท์แล้วคุณจะพูดยังไง action ยังไงนะคะ แล้วก็พูดสไตล์ไหนนะคะ ลองดูค่ะ ลองสวมบทบาทให้กับตัวเองดูนะคะ วิธีการสวมบทบาทเนี่ยค่ะ ครูจะบอกว่าอย่างที่บอกก็คือจักรวาลจะแยกแยะไม่ออกนะคะ ว่าอันไหนคือเรื่องจริง อันไหนคือเรื่องที่คุณสมมุติขึ้นนะคะ แต่ถ้าคุณนะคะ acting สวมบทบาทแบบนี้บ่อยๆ จักรวาลจะเข้าใจว่าคุณเป็นคนคนนั้นแล้ว ก็จะดึงดูดสิ่งที่คุณปรารถนาค่ะ เข้ามาหาคุณนะคะ โอเคไหม เนาะ ทีนี้ step ที่สามก็คือ Align Energy Daily ค่ะ ก็คือเชื่อมสนามพลังงานทุกวันค่ะนะคะ ก็คือคุณจะต้องใช้สมาธินะคะ สักวันละ ห้าถึงสิบ นาที ในการเชื่อมต่อกับพลังงานของคุณนะคะ ในทุกๆวันค่ะ เป็นช่วงเช้าหรือช่วงก่อนนอนก็ได้นะคะ สัก ห้าถึงสิบ นาที ให้คุณนั่งสมาธินะคะ เพื่อจูนกับสนามพลังงาน แล้วก็ใช้ Visualization ค่ะ คือจินตนาการให้เหมือนราวกับว่าคุณได้ใช้ชีวิตแบบนั้นแล้วเรียบร้อยนะคะ ครูอยากจะบอกว่าหน้าที่ของคุณนะคะ มีแค่ฝันให้ฟินที่สุดนะคะ ที่เหลือจักรวาลจะจัดเรียงมาให้คุณเองค่ะนะคะ จินตนาการไปเลยค่ะว่าคุณอยากใช้ชีวิตแบบไหน อยากอยู่ในที่แบบไหน อยากไปท่องเที่ยวยังไงนะคะ อยากมีบ้านแบบไหน อยากมีรถแบบไหนนะคะ จินตนาการให้บ่อยที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้นะคะ โอเค แล้วก็ให้คุณ affirmation กับตัวเองค่ะ ในทุกๆเช้าหรือก่อนนอนนะคะ affirmation กับตัวเอง ครูยกตัวอย่างเช่นนะคะ ฉันคือคนที่คู่ควรกับทุกสิ่งค่ะ ฉันมีพลังดึงดูดความสำเร็จ ความมั่งคั่งเข้ามาในชีวิตค่ะ ฉันมีความมั่นใจ ฉันคือแม่เหล็กดึงดูดเงินนะคะ แล้วก็สุดท้ายก็คือให้คุณรักษาพลังงานดีๆนะคะ รักษาคลื่นพลังงานให้อยู่ในคลื่นพลังงานที่สูงอยู่เสมอนะคะ คลื่นพลังงานดีๆก็เช่น ความสุข ความรักนะคะ ความสงบ ความอิ่มเอมใจนะคะ หรือความเมตตา การรู้สึกขอบคุณ นี่คือคลื่นพลังงานดีๆนะคะ โอเค แล้วก็ step ที่สี่ค่ะ ก็คือ inspire action ค่ะ ก็คือลงมือทำจากแรงบันดาลใจจากภายในของเรานะคะ มันเป็นการกระทำที่เกิดขึ้นหลังจากที่คุณปรับพลังงานของคุณแล้วอะค่ะนะคะ จนพลังงานของคุณนั้นตรงกับสิ่งที่คุณต้องการนะคะ จักรวาลจะเริ่มส่งสัญญาณนะคะ หรือว่าโอกาสเข้ามาให้คุณเห็นค่ะ ยกตัวอย่างเช่น หนึ่งหนึ่งหนึ่ง นะคะ สองสองสอง แปดแปดแปด เลขเหล่านี้ค่ะ คุณจะเห็นมันบ่อยมากยิ่งขึ้นนะคะ แต่ละเลขนั้นๆก็มีความหมายของมันอยู่นะคะ เช่น หนึ่งหนึ่งหนึ่ง ก็คือการเริ่มต้นใหม่ หรือว่าความคิดของคุณกำลังสร้างความเป็นจริงขึ้นมา แปดแปดแปด ก็คือเลขของการความมั่งคั่งนะคะ ที่จะเข้ามาในชีวิตของคุณค่ะ หรือแม้แต่สัญญาณที่บอกว่ามันเป็นเรื่องบังเอิญที่ไม่บังเอิญ เคยเป็นแบบนี้ไหมคะ เหมือนกับว่าเราเปิดหนังสือหรือว่าดูวิดีโออะไรสักอย่าง แล้วเจอคำตอบที่เรากำลังต้องการค้นหาอยู่นะคะ หรือเปิดโทรศัพท์มานะคะ เจอครูในวันนี้เป็นต้นนะคะ นั่นคือสัญญาณของจักรวาลแล้วค่ะนะคะ แล้วก็เวลาที่คุณลงมือทำนะคะ ในแบบนี้ค่ะ คุณจะไม่รู้สึกเหนื่อย ไม่รู้สึกฝืนนะคะ เอ่อ มันจะโฟลว์แล้วก็มีความสุขมากขึ้นนะคะ เพราะว่าความสำเร็จอะค่ะ มันเข้ามาเร็วกว่าปกตินะคะ เพราะฉะนั้นเวลาที่เราทำเราจะรู้ รู้สึกว่ามีความสุขนะคะ แล้วก็สิ่งที่สำคัญก็คือเมื่อคุณรู้สึกถึงสัญญาณนี้แล้วค่ะ คุณจะต้องรีบลงมือทำทันทีนะคะ ไม่ต้องรอให้สมบูรณ์แบบนะคะ แล้วก็ไม่ต้องคิดว่าใครจะคิดยังไงกับเรา ใครจะรู้สึกยังไงกับเรานะคะ ให้ลงมือทำทันทีเลย ครูก็จะสรุปให้ฟังละกันนะคะว่าการสร้างความสำเร็จของคนดังค่ะ ก็คือการ define ค่ะ ฝันให้ชัดเจนค่ะนะคะ เขียนออกมาเลยค่ะว่าคุณต้องการที่จะเป็นใคร คุณอยากได้อะไรในชีวิตนะคะ แล้วก็ live it now ค่ะนะคะ ก็คือใช้ชีวิตเหมือนคุณมีสิ่งนั้นแล้วเรียบร้อยนะคะ embody ความมั่นใจ ความมั่นใจ และก็พลังงานใหม่ๆนะคะ แล้วก็ magnetic vibe นะคะ ก็คือพูดคิดทำในคลื่นพลังงานที่สูงค่ะ สนามพลังงานของคุณจะเริ่มดึงดูดสิ่งต่างๆเข้ามาในชีวิตของคุณนะคะ และนี่ก็คือวิธีที่ครูเรียกว่า manifest million energy นะคะ อ่า อย่าลืมนะคะว่าความสำเร็จไม่ใช่เรื่องของโชคลาภนะคะ หรือพรสวรรค์เพียงอย่างเดียวนะคะ แต่ว่ามันคือ energy mindset แล้วก็ alignment นะคะ แล้วก็วิธีนี้ล่ะค่ะที่ครูเรียกว่าเป็นวิธี Hack ความสำเร็จของคนระดับโลกนะคะ คุณเองก็เอาไปฝึกได้นะคะ สี่ สี่ สเต็ปที่คุณบอกไปนั้นนะคะ แล้วเรามาเปลี่ยนโลกที่คุณคือผู้สร้าง เพื่อเนรมิตชีวิตเหนือระดับกับครูเคสเนรมิตชีวิตนะคะ วันนี้ครูขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ